สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรทำก็เลยจะมาแชร์ยาแต้มสิวนะคะ ที่เราใช้แล้วชอบนะคะ ให้สำหรับคนที่ต้องการยารักษาสิวที่หาซื้อง่ายใช้ได้ผล แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือ Kinda M เชื่อว่าหลายคนนะคงจะรู้จักตัวนี้ดี คือตัวนี้ค่ะจะใช้ในการรักษาสิวอักเสบ มันจะเป็นโลชั่นน้ำอะค่ะ มันก็จะเป็นน้ำแบบใสๆอะถ้าออกมาจะให้เห็นในเนี่ย มันจะเป็นน้ำแบบ ใสๆแบบเนี้ยค่ะ แล้วเราก็แบบไม่เหนียวเหนอะหนะเลย มันเป็นโลชั่นซึมผิวได้ดี เราก็แต้มไปบริเวณที่เราเป็นสิวอักเสบนะคะ ตัวนี้คือช่วยลดการอักเสบได้ดีมากๆเลย เราชอบใช้หลังล้างหน้า แล้วก็จะแต้มตัวนี้เลย รอให้มันแห้งซึมแป๊บนึง แล้วก็ทาครีมตัวอื่นตามค่ะ ก็ช่วยลดการอักเสบได้ดี มันมีตัวนี้แล้วก็มีตัวหนึ่งที่เป็น โลชั่นน้ำเหมือนกันคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น Acne P ของพฤกษาคลินิก ตัวนี้เราก็ชอบเหมือนกัน อารมณ์เดียวกันเลย ก็คือว่าเป็นน้ำใสๆเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้มันหมดแล้วแหละ ไม่น่าจะมีออกมาให้ดู ใช่ เป็นน้ำใสๆ แล้วก็ใช้ในการแต้มสิวอักเสบได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ ตัวยาก็คือตัวยาเดียวกันน่ะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ คินดาไมซินนะคะ อืม ก็คือสองตัวนี้จะเหมือนกัน ใช้ตัวไหนก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะหาซื้อง่ายหน่อย ซื้อตามบูธวัตสันร้านขายยาทั่วไปมีหมดนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะต้องไปซื้อที่คลินิกของปรึกษาคลินิกค่ะ ตัวนี้ราคาถูก นี่คือ หกสิบ กว่าบาท ส่วนตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาท คือใช้เหมือนกัน ก็คือใช้ตัวไหนก็ได้ค่ะ ใช้แทนกันได้เลย ต่อไปเป็นแบบเจลแต้มสิวบ้างนะคะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้คือใช้ดีมากๆ มันชื่ออะไรอะวิทราคินดาเจลนะคะ ตัวนี้คือเรารู้จักเนื่องจากเราไปหาหมอที่สถาบันโรคผิวหนัง แล้วก็ไปหาหมอที่เชอรี่คลินิก หมอก็คือเขาก็จ่ายยาตัวนี้มาให้นะคะ ใช้ในการรักษาสิวเหมือนกัน ก็ใช้ในการแต้มสิวอักเสบแบบเดียวกับโลชั่นน้ำเมื่อกี้เลย แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแค่แบบเจลนะคะ มันก็ใช้ดีเหมือนกัน ใช้แล้วสิวอักเสบก็ยุบ แล้วก็ถูกด้วยค่ะ ราคาไม่แพงประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทค่ะ อันนี้หาซื้อยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดใครหาซื้อได้อยากให้ลองไปหาซื้อมาลองกันดูได้นะคะ น่าจะมีตามร้านขายยาใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าโดยบูธวัตสันทั่วไปอ่ะ เราไม่ไม่เจอเลย เพราะว่าเราก็ลองไปหามาดูแล้วหลายที่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือโลบาสนะคะ เป็นแอนตี้แบคทีเรียเจลนะคะ ตัวนี้คือเราใช้กับทุกสิวเลย สิวผด สิวผื่น สิวอักเสบ สิวหัวหนอง สิวแบบติดเชื้ออะไรเงี้ยค่ะ สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ อันนี้เราได้มาจากคุณหมอที่โรงพยาบาล ตอนนั้นเราไปหาหมอมานะคะ เราเป็นสิว เขาก็เลยให้ตัวนี้มาทาในการรักษาสิวนะคะ ก็คือใช้ดีนะคะ ใช้ได้ผล แต่มันจะราคาแพงนิดนึงอ่ะ อันนี้มัน สามสิบ กรัมนะคะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ ห้าหกร้อย อะค่ะ คือในความรู้สึกแพงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเจลแล้วมันก็คือระเหยออกไปง่ายมาก ตอนนั้นคือไปหาหมอใช่ไหมคะ แล้วเขาจะให้เป็นตลับมาก่อน แล้วในตลับเราก็เปิดใช้เนาะ ทุกครั้งที่เราเปิดใช้ก็คือมันจะระเหยไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งคือมันใกล้จะหมดแล้วนะคะ เราก็แบบเฮ้ยคืนนี้เราต้องใช้น้อยๆ เพราะว่าเราจะเหลือเพื่อที่จะไปใช้ตอนเช้าพรุ่งนี้อีกเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบใช้แล้วก็เราก็จำได้นะว่าเราเหลือไว้นิดนึงเพื่อที่จะใช้ตอนเช้าเงี้ยค่ะ พอตอนเช้าตื่นมาเปิดกระปุกมาปุ๊บ หาย <laughs> คือแบบยาหาย หายไปเลย หายแบบไร้ร่องรอยไม่รู้หายไปไหนนะคะ อันนั้นเราคือแบบตกใจมากว่า เฮ้ย มันจะระเหยหายไปหมดเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วเราก็ไปบอกคุณหมอนะคะว่ามัน มันหายไปเนี่ย มันระเหยอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอก็บอกว่า เออ มันก็อาจจะระเหยได้เนาะ เพราะว่าเบสมันเป็นแอลกอฮอล์นะคะ แล้วทีนี้เขาก็เลยจ่ายเป็นหลอดๆแบบนี้มาให้ค่ะ ประสบการณ์เราก็รู้แล้วแหละว่าเวลาถ้าเราเปิดหลอดบ่อยๆอ่ะ มันก็อาจจะระเหยออกไปได้จนหมดนะคะ ฉะนั้นเวลาเราใช้แล้วก็คือรีบเปิดแล้วก็รีบปิดนะคะ อันนี้คือแบบดีแล้วก็แพง <laughs> แต่ว่ามันใช้ดีจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองนะคะ แบบเราไม่รู้ว่าเราเป็นสิวอะไรอ่ะ สิวติดเชื้อ สิวแบคทีเรีย หรือว่าสิวอะไรหรือเปล่าที่มันเห่อๆแดงๆ หรือว่าสิวที่มันแบบมีหัวหนองอะไรเงี้ยค่ะ ลองซื้อตัวนี้มาลองทาดูก็ได้นะคะ มันอาจจะช่วยก็ได้ เพราะว่าสิวผดสิวผื่นเงี้ย เราก็ใช้ตัวเนี้ยทา คือเราก็ทาทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วมันก็ดีขึ้น ตัวนี้ก็ชอบมากค่ะ ใช้ติดต่อกันมาหลายหลอดแล้ว ถ้ายังไงก็ลองไปหาดูได้นะคะ เราซื้อที่บูธค่ะ บูธมีขายนะ ต่อไปเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ตัวนี้คือโทเมอินะคะ อันนี้คือหลายคนน่าจะเคยลองแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่โทเมอิเขาดังมากๆเลยนะคะ เขาจะมีทั้งที่เป็นแบบเจลแล้วก็เป็นแบบครีมแบบนี้นะคะ แต่อันนี้เราใช้เป็นแบบครีม เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนี่ เซเว่น in วัน นะคะ หมายความว่ามันใช้ได้ทั้งแบบอเนกประสงค์อะ คือแบบใช้รักษาสิวอักเสบก็ได้ สิวที่เป็นผดผื่นก็ได้ หรือว่าใช้ในการรักษารอยสิวก็ได้นะคะ ตัวนี้คือเราก็ชอบมากอีกตัวหนึ่ง เพราะว่าทาแล้วมันก็ซึมผิวเร็ว ไม่ เขาเรียกไงอะ ไม่กวน อ่า สกินแคร์หรือว่าเมคอัพของเรานะคะ เวลาเราใช้ก็คือเราก็จะใช้เป็นโลชั่นน้ำเนี่ยทาก่อน เสร็จแล้วเราก็ทาครีมอะไรสัก แบบ อ่ามอยเจอไรเซอร์อะไรเงี้ยค่ะบำรุงสักอย่างสองอย่างเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ยค่ะทาเฉพาะจุดอีกทีนึงตัวนี้เราจะทาทั้งตรงที่เป็นสิวอักเสบผดผื่นแล้วก็ อ่าที่เป็นรอยสิวอะค่ะอันนี้คือทาได้หมดเลยเรารู้สึกว่าอันนี้ใช้ดีนะคะใช้แล้วมันก็ช่วยให้อ่าความอักเสบลดลงแล้วก็สิวที่แบบเป็นเห่อๆค่ะมันก็บรรเทาอาการลงได้นะคะตัวนี้ก็คือชอบอันนี้เราซื้อมา อ่าที่วสันต์นะคะซื้อตอนที่เขามีแบบว่าแลกซื้อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรสักอย่างอะค่ะที่แบบเวลาเราซื้อของเสร็จแล้วเราจะมีสิทธิ์ในการแลกซื้อเนาะเราก็ใช้สิทธิ์อะค่ะแลกซื้อตัวนี้มาแล้วก็ใช้แล้วปรากฏว่ามันดีค่ะอันนี้ชอบมากๆเลยเหมือนกันค่ะต่อไปนะคะมันจะเป็นเมื่อกี้เราพูดถึงโลชั่นแล้วก็พูดถึงเจลแต้มสิวไปแล้วนะคะต่อมาเราจะมาพูดถึงครีมแต้มสิวบ้างนี่ตัวนี้ก็คือสกินโนเลนค่ะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ดีนะคะรักษาได้ทั้งสิวรอยสิวฝ้าได้หมดเลยอะแล้วก็แบบ มันจะมีความแบบแรงนิดนึงนะคะใครที่ใช้อาจจะมีความแสบผิวได้ถ้าเกิดว่าทาไปเยอะๆแล้วไม่ยอมทากันแดดอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีความกัดหน้านิดนึงแต่มันดีตรงที่มัน ใช้แล้วได้ผลจริงอ่ะก็คือใครที่เป็นรอยสิวอะค่ะสามารถใช้ตัวนี้ทาได้มันก็จะช่วยลดรอยสิวด้วยส่วนใครที่เป็นสิวอักเสบใช่ไหมคะมันก็จะช่วยทั้งลดสิวอักเสบลดรอยสิวด้วยแล้วก็ใครที่เป็นฝ้าก็คือสามารถทาได้นะคะมันก็จะช่วยแบบบรรเทาให้แบบเม็ดสีสีน้ำตาลของเรามันจางลงตัวนี้ก็คือชอบมาก ที่เราใช้นี่คือเราใช้รักษาสิวนะคะเราก็ได้มาจากคุณหมออีกเหมือนกันนะคะอันนี้คือคุณหมอจ่ายมาให้แล้วก็ลองใช้แล้วก็ติดใจใช้อันนี้มาหลายหลอดแล้วค่ะถ้าเกิดว่าใครแบบ มีงบหน่อยนึงนะคะอยากให้ไปลองใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะใช้ในการลดรอยสิวอะไรเงี้ยค่ะรอยดำรอยแดงแล้วก็ลดลดสารรักษาสิวไปด้วยเออมันก็คือดีค่ะไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าก็ก็ใช้ได้นะประมาณสี่ร้อยกว่าบาทมั้งคะแต่หลอดใหญ่อะใช้ได้นานนะหลอดนี้ประมาณ กี่กรัมอะ สามสิบกรัมเนี่ยใช้ได้นานแล้วเราไม่ได้ใช้ทั้งหน้าไงคะใช้เฉพาะจุดก็ยิ่งนานเข้าไปใหญ่เลยอันนี้ก็คือแบบหมอหลายคลินิกนะคะเขาจ่ายตัวนี้มาให้ใช้ในการรักษาสิวรอยสิวเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็ลองไปหาซื้อกันได้ตัวนี้ใช้ดีหาซื้อง่ายด้วยไม่มีทั่วไปอะค่ะอืมมีทั่วไปโอเคต่อไปตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือแป้งน้ำแป้งน้ำรักษาสิวตัวนี้เป็นของพฤกษาคลินิกค่ะอันนี้เราจะใช้อารมณ์เดียวกับพวกแบบ ผงพิเศษอะที่เราเอาผงพิเศษมาแล้วก็ อ่าผสมน้ำใช่ไหมหรือไม่บางทีเราก็ผสมแบบคินด้าเอ็มอย่างเงี้ยค่ะละลายละลายแล้วก็แต้มแต้มแต่อันนี้ก็คืออารมณ์เดียวกันอันนี้ใช้ในการรักษาสิวอักเสบแต่อันเนี้ยมันจะเป็นแป้งน้ำที่เขาผสมมาให้แล้วเนาะเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยมันจะเป็นน้ำสีขาวๆนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหล นี่เป็นน้ำสีขาวๆแบบนี้ค่ะใช่แล้วเราก็แต้มไปบนหัวสิวอะค่ะมันก็จะช่วยลดการอักเสบของสิวได้เราก็จะแต้มแค่ตอนกลางคืนนะคะก่อนนอนเนาะเวลาทาแบบทายารักษาสิวทาครีมอะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะแล้วเราก็จะใช้ตัวเนี้ยแต้มตรงหัวสิวที่เราแบบเป็นสิวอักเสบอยู่อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะช่วยในการลดสิวอักเสบได้ดีอืมแล้วก็ไม่อุดตันผิวแต่ไม่แนะนำให้แบบใครที่กดสิวมาแล้วก็ทาเลยนะคะเพราะว่ามันมีแป้งไงมันอาจจะแบบเข้าไปอุดตันตรงรูที่เราเพิ่งไปกดสิวมาได้นะคะแต่ถ้าเกิดใครเป็นแค่สิวอักเสบแล้วแบบ ยังไงอยากจะให้สิวยุบอะค่ะก็แต้มตัวนี้ไปเลยตื่นมาตอนเช้าก็คือแบบอาการอักเสบก็บรรเทาลงไปได้เยอะเลย อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเหมือนว่าจะมีรถอะไรวิ่งผ่านแล้วเขาก็ประกาศอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> โอเคค่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนที่ใช้ยารักษาสิวเยอะมากแล้วก็คือแบบทั้งถูกทั้งแพงอ่ะคือตามหาคือลองใช้มาเกือบหมดแล้วอ่ะเออมั่นใจเพราะว่าเราเป็นคนที่เป็นสิวแล้วเราก็ concern เกี่ยวกับปัญหานี้มากๆนะคะแต่ตอนนี้ก็คือหน้าดีขึ้นแล้วแล้วเราก็เพิ่งมาค้นพบว่าการรักษาสิวที่ดีอะค่ะไม่ใช่ว่าเราจะต้องใช้ยาแบบ หลายชนิดหรือแบบยาที่ดียาที่แพงนะคะก็คือใช้ยาที่มันแบบช่วยรักษาอาการที่มันตรงจุดอะมันจะช่วยรักษาได้ดีกว่านะคะก็คือถ้าเราเป็นสิวอักเสบเราก็ควรจะใช้ยาที่ช่วยลด การอักเสบอันไหนที่เป็นสิวผดเราก็ควรจะใช้ยาที่มันช่วยลดอาการแบบผดผื่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าเราใช้แบบยาให้ตรงจุดอะไม่จำเป็นต้องใช้แบบยาที่แพงนะคะมันก็จะหายได้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นสิวนะคะลองไปใช้ดูนะคะเผื่อว่าสิวจะหายนะคะอย่างเราอะค่ะก็คือสิวมันมีหลายปัจจัยเนาะมีทั้งแบบฮอร์โมนความเครียด ความสกปรกหลายหลายหลายอย่างอะค่ะถ้ายังไงทุกคนก็อย่าเพิ่งท้อนะคะค่อยๆรักษาสิวกันไปส่วนเราก็เหมือนกันเราพยายามจะไม่ท้อเพราะว่าเราก็ยังเป็นสิวอยู่นะคะแต่ก็น้อยลงกว่าแต่ก่อนมากแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะวันหลังเราจะมาแชร์ประสบการณ์ในการรักษาสิวของเรานะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบาย